เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องเล่าจากวอร์ด สี่ บี โรงพยาบาลภูมิรักษ์เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แม้จะมีการปรับปรุงหลายครั้ง แต่ตึกเก่าบางส่วนก็ยังคงหลงเหลืออยู่ โดยเฉพาะวอร์ด สี่ บี ซึ่งเป็นแผนกอายุรกรรมที่ถูกปิดตายไปเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ด้วยเหตุผลว่าโครงสร้างอาคารทรุดโทรมเกินกว่าจะใช้งานได้ แต่พยาบาลและเจ้าหน้าที่เก่าแก่หลายคนกระซิบกันว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องโครงสร้าง แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นต่างหาก ว่ากันว่าวอร์ด สี่ บี เคยเป็นศูนย์รวมของผู้ป่วยหนักที่มีโรคร้ายแรง และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่นั่น โดยเฉพาะคุณลุงสมชาย ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ต้องอยู่คนเดียวในห้องสุดท้ายของวอร์ดติดหน้าต่างบานใหญ่ คุณลุงเป็นคนขี้เหงา และมักจะเรียกพยาบาลมาคุยด้วยเสมอ จนกระทั่งคืนหนึ่ง คุณลุงสมชายจากไปอย่างสงบ แต่เรื่องราวของท่านกลับไม่จบลงแค่นั้น หลังจากที่คุณลุงสมชายเสียชีวิตไม่นาน วอร์ด สี่ บี ก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในห้องที่คุณลุงสมชายเคยพัก พยาบาลเวรดึกหลายคนเล่าตรงกันว่า มักจะได้ยินเสียงคนไอโคลกโคลกและเสียงหอบหายใจอย่างทรมาน เล็ดลอดออกมาจากห้องนั้น ทั้งๆที่ห้องถูกล็อกและไม่มีใครอยู่ บางครั้งก็ได้ยินเสียงเตียงเหล็กขยับคลืดคลาด ราวกับมีคนกำลังพลิกตัวอยู่บนเตียง เรื่องที่ทำให้ทุกคนขนหัวลุกที่สุดคือ ไฟกระพริบปริศนา พยาบาลวิภาซึ่งเป็นพยาบาลรุ่นพี่ที่อยู่มานาน เล่าว่า คืนหนึ่ง เธออยู่เวรคนเดียวในวอร์ด สี่ บี เพราะต้องไปหยิบเอกสารที่ลืมไว้ ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในวอร์ด ไฟนีออนเก่าๆ ก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับๆเป็นจังหวะ เหมือนมีใครกำลังเล่นเปิดปิดสวิตช์ เธอรีบเดินตรงไปยังห้องที่คุณลุงสมชายเคยพัก และสิ่งที่เธอเห็นคือผ้าม่านที่หน้าต่างห้องนั้นกำลังโบกสะบัดเบาๆ ทั้งทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท และไม่มีลมพัดเข้ามาในห้องเลย ทันใดนั้น เงาตะคุ่มคุ่มร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นหลังผ้าม่าน ราวกับมีใครกำลังยืนมองออกมาจากในห้อง เธอตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีออกจากวอร์ดนั้นทันที และไม่เคยกลับไปที่นั่นในเวลากลางคืนอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน ทางโรงพยาบาลก็ตัดสินใจปิดวอร์ด สี่ บี อย่างถาวร โดยให้เหตุผลเรื่องโครงสร้างอาคารที่ทรุดโทรม อย่างไรก็ตาม พนักงานหลายคนยังคงยืนยันว่า เหตุผลที่แท้จริง คือความหวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นในวอร์ดนั้น จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าวอร์ด สี่ บี จะถูกปิดตายด้วยแผ่นไม้และล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนา แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในตึกข้างเคียงว่า ในคืนเดือนมืดบางคืน มักจะได้ยินเสียงคนไอ และเสียงโซ่เหล็กลากไปมา มาจากวอร์ดร้างนั้น ราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างยังคงวนเวียนอยู่ข้างใน และรอคอยที่จะทักทายกับผู้มาเยือนคนต่อไปเสมอ เรื่องความลับในห้องเก็บศพ โรงพยาบาลกรุงเทพธนบุรี หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า โรงพยาบาลเก่า ไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะการรักษาที่โดดเด่น แต่เป็นเพราะเรื่องเล่าลี้ลับที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับห้องเก็บศพที่อยู่ชั้นใต้ดินสุดหลอน ผมชื่อวินัย เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาเกือบสิบปีแล้ว เคยได้ยินเรื่องผีผีสางสารมาเยอะ แต่ก็ไม่เคยเชื่อจริงจัง จนกระทั่งคืนนั้น คืนเดือนมืด คืนหนึ่ง ผมนั่งเฝ้าหน้าจอวงจรปิดตามปกติ เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังสู้ซ่าเป็นจังหวะที่ชวนให้ง่วงนอน ผมเหลือบไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องเก็บศพ มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น แม้จะไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่ประตูตู้เก็บศพด้านในสุด ตู้ที่ สิบสาม มันแง้มออกเล็กน้อย ผมขยี้ตามองซ้ำอีกครั้ง ไม่ผิดแน่ ประตูตู้เก็บศพเปิดออกเอง ใจผมเต้นระรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาแจ้งหัวหน้า แต่เสียงที่เปล่งออกมามันสั่นจนฟังไม่ได้ศัพท์ ผมสูดลมหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจเดินลงไปดูเอง ทางเดินลงไปชั้นใต้ดินมืดสลัว หลอดไฟบางดวงก็กระพริบเป็นจังหวะเหมือนกำลังจะหมดอายุ ลมเย็นเฉียบพัดโชยมาปะทะหน้าจนขนลุกซู่ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ปกติก็แรงอยู่แล้ว กลับทวีความเข้มข้นขึ้น จนรู้สึกแสบจมูก เมื่อถึงหน้าห้องเก็บศพ ประตูไม้เก่าๆที่เคยปิดสนิท ตอนนี้กลับเปิดอ้าออกเล็กน้อย เผยให้เห็นความมืดมิดภายใน ผมก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นถี่รัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอก แสงไฟสลัวสลัวๆจากหลอดไฟเพดานส่องกระทบกับพื้นกระเบื้องสีขาวขุ่น มีหยดน้ำบางๆเกาะอยู่ประปรายเหมือนน้ำค้าง ผมกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ตู้เก็บศพเรียงรายอยู่เป็นแถว ดูน่าขนลุก ผมตรงดิ่งไปยังตู้ที่ สิบสาม ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ ผมยิ่งรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตู้นั้น ประตูตู้ยังคงแง้มออก ผมส่องไฟฉายเข้าไปในช่องว่าง พบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจคือ รอยเล็บที่ขูดเขียดเป็นทางยาวบนผนังด้านในตู้ ราวกับมีบางสิ่งพยายามจะตะกายออกมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านหลัง กลับไป ผมสะดุ้งสุดตัวหมุนควับกลับไปมอง แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาตะคุ่มคุ่มๆของตู้เก็บศพที่สะท้อนกับแสงไฟเท่านั้น กลับไปเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นและเย็นยะเยือกกว่าเดิม ผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ ผมตัวแข็งทื่อ ขยับตัวไม่ได้ ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองซ้ำ ผมหลับตาปี๋ ภาวนาให้ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่ลากผ่านข้อเท้าทำให้ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ ผมรวบรวมสติทั้งหมดที่มีพุ่งตัวออกจากห้องเก็บศพ วิ่งสุดฝีเท้าโดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย ผมวิ่งขึ้นบันไดมายังชั้นหนึ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งถึงป้อมรปภ ผมทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนัก ตัวสั่นไปทั้งตัว เหงื่อกาไหลซึมเต็มแผ่นหลัง หลังจากคืนนั้น ผมก็ลาออกจากงานทันที ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอย่างละเอียด เพราะรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อ แต่ผมสาบานได้ว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนั้นมันไม่ใช่ความฝัน และตู้เก็บศพหมายเลข สิบสาม ในห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเก่าแห่งนั้น ยังคงมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ความลับที่อาจจะรอวันเปิดเผยอีกครั้ง เรื่องห้องพักฟื้นหมายเลข สี่ศูนย์สี่ โรงพยาบาลภูมิพล เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านมาหลายสิบปี เรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนของที่นี่มีมากมาย แต่เรื่องที่หลอนที่สุดคงหนีไม่พ้น ห้องพักฟื้นหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ที่ร่ำลือกันว่ามีวิญญาณของอดีตผู้ป่วยสิงสถิตอยู่ ผมชื่อเอก เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายที่มาฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่เพื่อนๆในกลุ่มมักจะเล่าเรื่องชวนขนหัวลุกให้ฟังอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องของห้อง สี่ศูนย์สี่ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพักฟื้นนานๆ เพราะมักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเสมอ คืนนั้นเป็นเวรดึกของผม ผมเดินตรวจเวรไปตามปกติ บรรยากาศในโรงพยาบาลตอนกลางคืนเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานอยู่เป็นจังหวะ ผมเดินผ่านหน้าห้อง สี่ศูนย์สี่ ซึ่งปกติจะปิดล็อกไว้ แต่คืนนี้ประตูห้องกลับแง้มออกเล็กน้อย ผมชะโงกหน้าเข้าไปมอง เห็นแสงไฟสลัวๆจากโคมไฟหัวเตียงส่องสว่างอยู่ ด้วยความสงสัย ผมจึงตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสลัวกว่าที่คิด มีเพียงแสงไฟจากโคมไฟหัวเตียงที่ส่องสว่างอยู่ตรงกลางห้อง ผมมองไปรอบๆห้อง เห็นเตียงผู้ป่วยที่จัดไว้อย่างเรียบร้อย โต๊ะข้างเตียงมีแจกันดอกไม้แห้งเหี่ยววางอยู่ และมีรูปถ่ายขาวดำเก่าๆรูปหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะ ผมเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูรูปนั้น ในรูปเป็นหญิงสาวหน้าตาซีดเซียว สวมชุดผู้ป่วยกำลังนอนอยู่บนเตียงเดียวกันนี้ ดวงตาของเธอจ้องมองมาที่ผมราวกับมีชีวิต ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็พยายามคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการ ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากมุมห้อง หนาวจัง ผมสะดุ้งสุดตัว หันไปมองตามเสียง แต่ไม่เห็นใคร ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเสียงลมหรือเสียงจากห้องข้างๆ แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นและเย็นยะเยือกกว่าเดิม ช่วยห่มผ้าให้ฉันหน่อย ผมตัวแข็งทื่อ ขยับตัวไม่ได้ ขนลุกไปทั้งตัว ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังผม ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆหันกลับไปมองช้าๆ สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมแทบหยุดหายใจ หญิงสาวในรูปถ่ายยืนอยู่ตรงหน้าผม เธอสวมชุดผู้ป่วยสีขาวซีด ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาโบลึก ไร้แวว ผมของเธอยาวระพื้น และมีรอยเลือดแห้งกรังติดอยู่ตรงมุมปาก เธอจ้องมองมาที่ผมด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ก่อนจะยื่นมือที่ซีดเซียวและเย็นเฉียบมาแตะที่แขนผม หนาวเหลือเกิน ห่มผ้าให้ฉันหน่อยสิ เสียงของเธอกระซิบแผ่วเบา แต่กลับดังก้องอยู่ในโสตประสาทของผม ผมกรีดร้องสุดเสียง พุ่งตัวออกจากห้อง สี่ศูนย์สี่ วิ่งสุดฝีเท้าโดยไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีกเลย ผมวิ่งขึ้นบันไดมายังชั้นหนึ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งถึงเคาน์เตอร์พยาบาล ผมทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนัก ตัวสั่นไปทั้งตัว เหงื่อกาไหลซึมเต็มแผ่นหลัง หลังจากคืนนั้นผมก็ขอย้ายไปฝึกงานที่โรงพยาบาลอื่นทันที ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอย่างละเอียด เพราะรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อ แต่ผมสาบานได้ว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนั้นมันไม่ใช่ความฝัน และห้องพักฟื้นหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ของโรงพยาบาลภูมิพล ยังคงมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ความลับที่อาจจะรอวันเปิดเผยอีกครั้ง